ไม่งั้นเราก็เบื่อ
แต่ตอนเรียน
ร้อนแสบตา
ตอน ตอน
ไฟอะไรก็ไม่รู้
ตอนเรียนบอลน่ะมันห้ามเล่น เจเจเข้าใจไหมว่าตอนเรียนบอลอ่ะมันห้ามเล่น
关键这书心百下，谁想去谁想念，狗不见谁难下，这子大怪在。
จะเล่นยังไงนะครับ เราต้องการอะไรจากมัน อ่ะวันนี้มีท่าง่ายๆต่อจาก
给给。
อ๋อตึงหน่อยพอทำอะไรอ่ะ
วันนี้พวกเราจะอยู่ช่องมังกรครับผม ช่องผมเองนะครับผม เอ่อวันนี้พวกเราจะเปิดคลิปด้วยการเตะบอลนะครับผม โอเคพวกเราไปถ่ายคลิปกันนะครับผมไป แบบนี้ครับผมดูสิครับ
คุณแม่ทุกคนบนโลกนี้ ใช่ครับคุณเป็น
ไปดู
ว่ายาเชีย
เชียร์
จะรู้มังกรด้วย
หัวฮะฮะ
จะรู้มังกรด้วย ใช่ครับผมเพื่อนผมเป็นแบบนี้ อ่ะไปถ่ายคลิปต่อเลยนะครับผม
คุณไม่ได้
เล่นเป็นเจเจแบบ
ฮะ
เวอร์ชัน
เองไม่ใช่เพื่อนกับฉันเพราะงั้นฉันเล่นกับเองไม่ได้ เกมนั้นไม่มีอยู่จริง
มีจริงไหม ใครขยับเป็นเกย์ไม่เล่น
เขาขยับ
พูดมาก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 
关键这书心百下，谁想去谁想念，狗不见谁难下，这子大怪在，希望我这就希望钱快去多元钱。
有一个唱不行，你去假，มั่วเลยมั่วเลย
狗不见，胡吃肚也不选，不吃肚，
外地不到眼前有一个
一发要不吃没去呀，
唱不行你去呀。
ครบแล้ว
ยก
แขนด้วยเยี่ยมมาก แขนครับตีแล้วอร่อยอร่อยอร่อย ไป มาอร่อย ไปลูกไปไปเลยฟานสองอันเลยครับฟาน
ไปอะไรไง
ไป
ไหนไปกินน้ำแล้วใจเย็น
ไปพังหมดไหมกระทืบขนาดนั้นเลย
ไปแต่เอานะ หาดูสัมพันธ์กันหน่อย
ไป แขนเริ่มก่อนเออ ไป ไปเฟรม เยี่ยมมากกาย กายจะมากกายจะมาก ไป เยี่ยม ไป ไปตรงนี้ ไป เอ๊ะ
มันไม่ได้เห็นเพื่อนรักไง
มันไม่เห็นก็ได้
ลองเห็นเพื่อนรักว่ามันทำอะไรบ้าง เราจะได้สนุกไปกับเพื่อนรักไม่งั้นเราก็เบื่อ
แต่ตอนเรียน
ร้อนแสบตา
ตอนตอน ตอน
ไฟอะไรก็ไม่รู้
ตอนเรียนบอลน่ะมันห้ามเล่น เจเจเข้าใจไหมว่าตอนเรียนบอลอ่ะมันห้ามเล่น
ตอนลงทีมเล่นได้เพราะว่าพี่เขาอาจจะลงทีมก่อนเรา
เออ
แล้วเราก็อาจจะได้เป็นนั่งนอกสนาม แล้วเราก็อาจจะได้คุยกันได้
เออ
แขนตึงๆ
สี่มัน
แขนตึงๆอ่าโอเค ต่อไปให้ทุกคน
เอาใส่ขา
ใส่เท้าอีกแล้ว
ใส่ที่ข้อขา
มุกเกียด
เออ
เอเร็วเร็วเร็วคุณพี่โป๊ะ
ใส่ที่ขานี่ยังพอไหวอยู่
ส่วนเจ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 ทำตามท่าที่ครูแบงค์บอกโอเคข้อเท้าข้อเท้าคุณพี่โป๊ะดูให้หน่อย
โอเค ดึงเลยนี่
ไอ้แบงค์นี้ช่วยดูให้หน่อยนี่แบบครูแบงค์นี้ หน่อยข้อเท้าบอกน้องหน่อยอ่า
นี่
ทำไมบอ
อ่า
อ้าวสิพลอยไม่ใช่หนูอ้าขาดิเออยืนแบบเท้าเปิดอ่ะ
อ่า อืม ไว้ที่ข้อข้อข้อเท้า อ่านั่นแหละแล้วยังไม่ต้องยืดรอก่อนโอเค
โอเค
ทุกคนเอาขาขวาเตะไปข้างหน้าห้าที เตะแรงๆให้มันได้ยืดให้ตึงหน่อย อ่าเตะตรงๆอ่า
อ่าอีก อ่านั่นแหละเตะข้างหน้าทีนี้
สิบทียัง
เออ
อ๋อตึงๆหน่อยพลอยทำอะไรอ่ะ พลอยเตะแค่ขาเดียวแค่ยืดขานี้
สะดุดเชือกรองเท้า
เยี่ยม
สะดุดเชือกรองเท้า
ขาซ้ายหนึ่ง
อาขาออกโอเค
มันล้มอ่ะ
อ่าให้ยางมันตึงก่อนลูกให้มันอยู่ระหว่าง
ดูดิคุณแบงค์เตะขึ้นไปข้างบนจับขา อ่า
แปด
ห้าทีพอ
อย่างนี้ไม่ work สำหรับ
ต่อไปเตะไปข้างๆห้าทีอ่าจับจังหวะมันให้ได้มันเป็นครั้งแรกทุกคน
สอง
ทุกคนเพิ่งได้ได้เคยเล่นกับยางยืดครั้งแรกพยายามจับจังหวะ
สาม ห้า
อ่าดูจังหวะดูจังหวะของมัน
หก เจ็ด แปด
อ่าไว้
ห้าที
เก้า
เอ้ายะ
หนึ่งร้อยล้าน
ยางหายไปไหน
ซ้าย
ยางหายไปไหน
ยังหมด สามสี่ที่ครูแหวงห้า
พยายามยืดไปให้มันตึงอ่า
เปรมทำอะไรของเปรมเนี้ย
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
ห้าทีพอ ขาซ้ายเตะ ไปข้างหน้าไปข้างหลัง
ไปอย่างนี้
อ่าไปข้างหน้า ขาหลักยืนเกร็งไว้ไปแค่ขาซ้ายอย่างเดียวขาหลักเหมือนเป็นเสาให้ยางได้หลัง
มังกร อ่าใช่มังกร ปึ๊บแล้วก็อยู่ตรงนี้แล้ว
อ่าขาหลักเป็นยางให้หลัง เอ๊ะ
ช่าง
ยางอ่าต่อไป อ่าอ่าต่อไป ทุกคนอยู่อย่างนี้ขยับขวาหนึ่งที อ่าขยับไปหนึ่งที ขยับขวาเหมือนสไลด์เหมือนเราสไลด์มาอีกมาอีก เอ๊กลับทางซ้ายห้าทีอึ๊บ
ครับปึ๊บ
หนึ่ง สอง
ยกแขนขึ้นด้วยยกแขนด้วย
สาม สี่
แขนตั้ง balance ก่อน
อ่าคราวนี้เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าห้าครั้งหนึ่งให้ตึงนะ
อย่ามันกลับ
สอง สาม
เดิน
สี่ เอถอยหลังห้าเก้า
ก็
เอถอยที่ขวา
ให้เธอคิดเอง
อ่าอย่าล้มอย่าล้ม เอ
ว่าเราจะเล่นยังไงนะครับเราต้องการอะไรจากมันอ่ะวันนี้มีท่าง่ายๆต่อจาก
เก๋เก๋
อาทิตย์ที่แล้วมาให้ดูนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูพี่โป้จะดูทำตัวอย่างให้ดูดูนะช้าๆนะครับจะเริ่มจากตรง
เก๋เก๋เก๋ เก๋เก๋เก๋ เก๋เก๋
อ่าทีนี้ทุกคนดูนะ ปึ๊บ เข้าออกเข้าออกเข้าสองขาแล้วก็ออกแขนสับตลอดอ่าแล้วก็วิ่งโอเคไหมครับ
ฉันว่ามันง่าย
อ่ารอดูอีกรอบนึง ช้าๆ อันนี้อันนี้ไม่ยากเลยลูกฟังให้ดีนะมันแค่อะไรครับ
เจตูดเจเจ
ฝึกระบบประสาทเรานิดเดียวเองให้เราเข้าสองข้างก่อนนะดูช้าๆนะปึ๊บเข้าเนี่ยพอเข้าปุ๊บออกเนี่ย
คนชนะโดนเจตูด
เข้าปุ๊บออก เข้าปุ๊บออกใช่แต่ว่าเราเข้าสองขาโอเคไหม
เข้าออก
อ่าพร้อมไหมครับเสร็จแล้ว
โอเค
ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้ให้สไลด์นะให้วิ่งขึ้นถอยหลังวิ่งขึ้นถอยหลังแล้วก็มาสไลด์นิดนึงเดี๋ยวอันเนี้ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวขอแบบนี้ก่อนสักประมาณคนละ เอ่อถ้าทำดีให้คนละสองรอบพอ
แล้วทำไม่ดีอ่ะ
อ่ะดูถ้าทำไม่ดีก็ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะให้พี่ชาคิดทำให้ดูได้ไหมอ่ะอันนี้ก็ให้วิ่งขึ้นถอยหลังครับ
ให้จะคิดตลก
เออคนไหนคนไหน
ที่ชาคิดตลก
แล้วก็กลับตัวสไลด์โยกโยก
ผ่อนน้ำหนักหน่อยแล้ว ปลายเท้าเจลงเต็มเท้าเลยกลับไปทำไมไม่เอากลับไปปลายเท้าขย่งเท้าเอาหน่อยเบอร์ยี่สิบเก้า ปลายเท้า ปลายเท้าอย่าเหยียบลงเต็มเท้าปลายเท้ามาปึ๊บ อันนั้น เอาสิแล้ว อะไรอ่ะ ตรงนี้เอาตรงนี้ไม่หมดกลับไปใหม่มาปึ๊บมาเจ มาดิ หัวไหล่ไม่เราจะไปตรงนู้นใช้หัวไหล่นี้ปึ๊บมา มาดิปึ๊บมาสิเกิดอะไรล่ะเออไม่พอทุกคนตรงนี้พอทุกคนวิ่งจากคนสไลด์มาแล้วก็กระแทกเบาๆไม่ต้องกระแทกแรงกลับไปใหม่สไลด์มา อ่าที่เอาให้ดูทำให้น้องดูหน่อยสไลด์มา ไม่ไม่ไม่ให้ชื่ออะไรนะ
อ่า
อันนี้ทำให้ดูอ่าโอเคอันนี้โอเคอันนี้หันหน้าไปฝั่งโน้นสไลด์มาอ่ะสไลด์ดูอึ๊บโอเคไหมเจแล้วก็ไปนู้นต่อไปเลยไปเลยเจอึ๊บมาเจ อืมนั่นแหละแข็งแรงเลยเก่งไปดิ
แล้วก็
คือลงเร็วๆ ทุกคนอันนี้มันคืออะไรพอเราเด้งกลับไปเราต้องรักษา balance นั้นขาขวาลงน้ำหนักยังไงผ่อนน้ำหนักยังไง
ครั้งเดียวเข้าออก
เออเองไม่ผ่อนน้ำหนักเองวิ่งมาชนแรงๆเองก็เด้งกลับไปก็ล้มอีกก็เหมือนเองเจออ่าเก็บก่อนหันหน้าฝั่งนู้นก่อนหันหน้า
อ่าไอ้ เข้าออก เยี่ยม
โอเคเยี่ยมมากมาก่อนหันหน้าไปตรงนู้นหันหน้าไปตรงนู้นไปโอเค
สามสี่
หันหน้าไปฝั่งนู้น
ห้า
อ่าลุกไปมาโอเคไป
ไป
ยกหัวไหล่ขึ้นมาหน่อย
สี่
นี่แรงกว่านี้นิดนึง
ไปเริ่มเริ่มได้สองสาม ห้า ครั้งเดียวสกายสกายเข้าออกไปอ่าอ่าไปเลยไปเลยโอเคไป
เก่งด้วยเก่งด้วยใจ
ไป เยี่ยมทำอะไรมาวิน
อืม
เข้าออกเยี่ยมมากวินเยี่ยมมากวินดี ครั้งเดียวเร็วไปที่
แต่ที่ระวังไว้ตรงพร้อม
เฮ้ยโกงอ่ะ
อ่าฟังพร้อมพร้อม เลขสอง ไม่ไม่เจเจอยู่นี่เจรอมังกรมาแท็กมือเลขสองเอ้าโอ้ดวงดีจริงๆเลยอ่ะไปกินน้ำก่อนคู่ต่อไปพร้อม อ่ะโอเคเจเจไปกินน้ำ เป็นเป็นทีมเป็นทีม
ความรู้สึกยังไง
แต่ใครจะออกก่อนนะ
ตอนนี้รู้สึกแย่กับเจเจ
มังกร
โอเคพร้อม
อ่ะทำไมรู้สึกแย่กับเจเจ
เจเจมันเจเจเขาไอเนี่ยเขาชนะตลอดอะ
อ่ะชนะเกชนะตลอด อ่ะแล้วรอบนี้หนูหนูเปิดได้ทีเดียวเลย พักก่อนเลย
เตะเล่น
รู้สึกยังไง
ไปถอยเจมรอก่อน
เจเจอยู่จะแตก
ใช่ไหมใช่เปล่าไม่ใช่กลับมาอ้าวเจอคู่ที่ได้วิ่งเยอะแล้ว
ไม่ใช่กลับ ไปไววิ่งขาเร็วๆ
เลขเจ็ด อ่ะไม่ใช่เจ็ดก็ต้องกลับมาอีก
ไปกลับ
เร็วเร็วเร็ว ต้องดูให้เพื่อนดูด้วยนะจะได้จะได้ไอ้คนที่ทำดีก็จะได้อ่ะไม่ใช่
พลังเลยรู้จักไหม
ดูเองไม่ใช่เหรอ
อ้าว
เอาเฟ่เอาเฟ่
อ้าว
เพื่อนยังไม่ผ่านสักคนเลย รู้สึกยังไง
อ้าวไม่ใช่มา
ของหนูเลขสองหนูหนูเจอทันที
เลขเจ็ดเลขเจ็ดไป จบเลยไหมจะจบเลยไหม ไม่น่าเหรอ ใช่ไหมอ้าวไม่ใช่อีกโอ้ย อ่าเลขเจ็ดอยู่ไหนเลขเจ็ดอยู่ไหน ข้างหลังห้ามบอก
เจเจ
นะ
ฉันรอพวกมันเป็นชาติ
ผ่านยัง หึ
ฉันรอพวกมันถึงชาติหน้า ชาติหน้าแล้วแต่มันก็ยังไม่จบรออีกหนึ่งปี
โทษทั้งคู่
จนกว่าผมจะจบเรียน มันก็ยังหาไม่เจอ
อ่าพร้อม
ทำไมหนูหาเจอแล้ว
เลขอะไรคุณปิโป้บอกเลย
หนูหาเจอแล้ว หนู
เลข
มังกรหาเจอตั้งแต่ครั้งแรก
ได้เลขอะไร เออมังกรเบอร์หนึ่งหนูเบอร์ไหน
สอง ถ้าเจอตั้งแต่รอบแรกก็จบเลยห้ามบอกนะห้ามบอกนะเป็นเกมนะ
ศูนย์จุดหนึ่งสอง
เอ้า
ไม่ใช่กลับมาเร็วเร็วเร็ว
ดึง ดึง
เฮ้ย
ไปไปไป
มานี่ เฮ้ยเจอเลยเหรอ
ได้ไหมโอเคไปกินน้ำพร้อม เลข
แต่เข้าโกดิ
แปดกายไปก่อน
แต่เข้าโกดิ
เลขแปดสกาย
มาดิ
ใช่ไหมไม่ใช่กลับมาเร็วกาย เร็วเร็วเร็วไป
คนตีว่ะ
ครับเจปาน
มาดิมา
เลขแปดเลขแปด
มา
แปดแปด
มาดิ
ใครที่กินน้ำเสร็จแล้วมาเข้าแถวต่อข้างหลัง
แปด กายลบกายลบก่อนลูกไม่ใช่
ใครกินน้ำเสร็จแล้วมาเข้าแถวอย่าเพิ่งเล่นลูกน้อยนี่เลขแปดเลขแปดสีอะไรนะไม่ใช่แล้วสกาย เร็วไปเจปาน โอเคไปกินน้ำ
โอเค
ครับ
ไปดื่มน้ำได้
เลขเก้า อันนี้ไป เออมีเสื้อก็ดีเหมือนกันนะ เอาบอลให้กูปีโป้เปิดใหม่ บอลให้กูปีโป้เปิดใหม่เร็ว สีแดงถอยไปเอาบอลเร็วสีเขียวถอยมาก่อนอ่ะเขียวเล่นเลย
อย่าลืมอย่าลืมเฮ้ยอย่าเตะอย่างนั้นนะลิฟ ไปลูก ไปลูก
เอาบอลดูด้วยนะเกลุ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 กก่อน
ไปอย่างนั้น
เอใช้ไหล่ดิการเก
เดี๋ยวนะโอ้ยมากินได้ดีมากเลย
ไม่ฟาวลง
ดูก่อนก่อน
ไม่
เรียกบอลเลยเข้มเข้มเรียกบอลเลยมา
ไม่ฟาวระวัง
อลิสเข้าอลิส
ไปที่บอลบอลที่บอลเดี๋ยวที่เหลือเล่นเองเลยเลยหน้าด้วยไม่ทำอะไร
เข้ากลางบ้างดิ